สวัสดีค่ะ พบกับน้ำหวานอีกเช่นเคยวันนี้หวาน รักเครื่องสำอางแม่น้ำหวานมานะคะน้ำหวานจะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูนะคะ ก่อนแรก ลงเครื่องแป้งก่อนเลยค่ะ อันนี้คือแป้งเด็กนะคะ นี่ค่ะ แป้งเด็กนะคะ น้ำหวานก็จะลงไป เลยลงไปเลยลงไปเลย นี่ค่ะ ก็ลงไปเลยนะคะ ตอนนี้ เอาที่ขาวมากพอนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้หวานจะมาสอนเรียนแต่งหน้านะคะ ตอนแรกนะคะ อ่ะ พาลองนี้นะคะ เอาลิปอันนี้นะคะนี่นะคะ นี่มาป้ายตรงนี้นะคะนี่ นี่นี่ นี่ นี่นะคะนี่ นี่เลยนี่ ต่อไปก็เอามาจิ้ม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 ตรงแก้มนะคะ ก็มาจิ้ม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 ตรงแก้มนะแล้วก็จิ้ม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  แก้มทีนี้แล้วก็ทำ ทีนี้เราก็จะมา เอา ทีนี้เราก็จะมา อันนี้อีกนะคะ แล้วก็ จะมาอันนี้อีกนะ หนวดรักขึ้นสับอาหนวดขอหนวดไม่หนวด มันแดงเกินนะ นี่แล้วก็ เราต้องหาดูด้วยนะหนวดใช้เน้นๆเลย ต่อไปเราก็จะมา อันนี้กันนะคะ นี่มาอันนี้กันขั้นตอนนี้นะคะ สีชมพู ใส่ลงไปเลยนะคะตอนนี้ ก็เอาสีชมพูก่อนนะคะ สีชมพูนะ ชมพูเลยนะ อันนี้ว่าจะสอนแต่งหน้าอันนี้นะ อันนี้ก็ไม่ อันนี้ก็ แล้วแชมพูก็ส้มนะทีเนี้ยส้มนะคะ นี่นะคะ โอเค จะเอาอันนี้ก่อน หนวดจิ้มอันนี้ค่ะนี่ค่ะ จิ้มนะคะนี่ แล้วก็อันนี้ หวานเป็นคนแต่งหน้าไม่สวย นี่ก็ได้อยู่นะตรงเนี้ยเก็บตรงเนี้ย ก็ได้อยู่ก็สวยอยู่ เริ่มเลยนะคะ นี่นะคะ ลงตรงนี้ เนี่ย หมอจะก็จะ เอารอบตาเลยนะ อันนี้หมอจะทำให้มัน รอบตาเลยนะ โอเค โอเคนะ หมอจะทำให้รอบตาเลย ถ้าไม่สวยคนห้ามว่าน้ำหวานนะ หวานแต่งไม่เป็นแค่นั้น นี่ นี่จะ ค่อยใส่เพชรที่หลังตรงนี้ แล้วก็ทาลิปกันนะ นี่ทาลิปกันนะ สวยมากเลย สวยไหมคะ